ต็มไปหมดแล้ว
อืม เต็มไปหมดเลย เล่นไม่หวัดไม่ไหว
ใช่ เฮ้ยแต่ถ้าอยากเล่นชนะชนะไปเล่น tier ต่ำๆนะแม่งมันนะ
อ๋อใช่เมื่อเช้านี้ผมเล่นแค่
เออ
tier สองเอง
เออ tier สองไม่ไหว
เนี่ย
รถแม่งห่วยไป
ไอ้ รถ tier สองมันยิงมันนะโอ้โหมันยิงอย่างกับ Star Wars
เออ
เออตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโคตรมันเลย
ไม่ถ้าจะเก็บอะเอาชนะ75แมตช์อะต้องไปนู่นอะไปเล่น tier 5 tier 6อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออมันชนะบ่อยดี
เฮ้ยไม่มีรอยสัก
ว่า
อะไรอย่าง มาแล้ว ดู เฮ้ย สูงมันตลกช้าเหลือเกินไอ้หาลูกที่สองที่สามเนี่ย เอ้ย จะไปไหน จะไปไหนจะไปฆ่าอาร์ตี้กูเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ก็คิวอะไรพวกเรา โอ้โหไฟไหม้
เอา ไอ้ห่า
อ๋อ
มึงก็
ไปแล้วนะ
ไปอาร์ตี้บอมซะงั้น
ไม่น่าโผล่ไปเลย
อ้าวเขาตายแล้วเหรอ
ตายไปไหน สายโดนสามเหลี่ยม
เขาออกยัง
มันหลง ตายแล้วก็นั่งดูคนอื่นเล่น
ไม่มองไม่เห็นเลยนะ เหี้ย โดนอะไรบังวะ บ้ายังไง มองไม่เห็นมัน
รถคันนี้ตีแรง
ไม่แรงเท่าไหร่ แรง700-800ยิงแค่300-400
อืม
มันไวโหลดไว
เหี้ยเฮ้ยไอเวน เอ้ย โอ้เหี้ย อ้าวไฟไหม้เลยมึง อย่าตามกูมาไอ้สัส ตามกูมาทำไม อืม เฮ้ย ทำไมอ่ะ อืม
Critical hit คืออะไร
ฮะ
Critical hit
โอ้
อะไร
โอ้
ที่มันเป็นการเสียว่าชินจ
โอ้ เหี้ย มันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อก็คืออุปกรณ์มันเสียอาจจะสายพานพังปืนเสีย เขาเรียก critical
มีปืนที่มันเก็บ อืม
critical
อืม พังเรื่องค่าอากาศ
ไม่รู้ใช่ไหมใครเล่น
อืม เก็บ เป็นหมูที่ไม่
ไอ้เนี่ยตลาด3 เดือน มันมีหมดนะ
โอ้โหยังไงตึง สองพิมพ์สองพัน หมายความว่า
น้อยเนี่ย
ของไว้สิ ก่อน
นี่ critical ก็คือสายพานขาด critical ไม่รู้โดนอะไรแต่ที่จะโดนสายพานมันขาดมันวิ่งไม่ได้เห็นไหม ซ่อม เนี่ยขาด
อะไร
ซ่อม
มันโผล่หัวมาเพื่อ
ซ่อม
ใครช่วย
Girl power
คิวพาวเวอร์นี่มันบอยชัดๆ
ไปนอน
เป็นน้ำนั้นพ่อกินได้ไหม
น้ำเก่าแล้ว ใหม่
ไม่เก่าหรอก
เอออย่าทำหนังสือขาด
ไม่หนูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันโดนในนี่ไอ้กล่องเอซีมัน